น้ำข้าวปุ้นก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้าเนาะถ้าแต่กินอย่างเดียวอื้อพี่น้องเอ๋ยน้ำข้าวปุ้นยั่วๆจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวปุ้นอยู่เฮือนบ่าวเอื้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 17นาฬิกาจะเข้า 18 แล้วพี่น้องจ้ายังบ่ทันได้พากันเมื่อจ้าหากะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิออกไป
อาตีเห็นน้องกับปุ่นแซ่บแซ่บพี่น้อง
หา แม่นแล้วจ้าเนาะสุดความสามารถสุดความสามารถพี่น้องตอนนี้ก็สิออกไปหาซอยผัก
ลีลอเหรอ
กินกับสะก่อนพี่น้องจ้าเนาะมีแต่บักทั่วนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาจ้าพี่น้องมาจ้ามาจ้า
ซอยเมี่ยงจ้าซอยเมียง
ตอนมียังจ้าขออนุญาต
เมี่ยงคืออะไรคะ เมี่ยงก็คือ
เมียงอืม
ผักนั่นเลยค่ะ เอามากินกับข้าวปูน
นะจ๊ะ
แต่บ้านเธอเอิญเยื่อเหรอ
สวัสดีจ้า
อืม
บ้านสันเอิญขี่กระเดิน
บ้านฉัน บ้านฉันเอิญเมี่ยงข้าวปูน
โอ้
บ้านสันเอิญว่าขี่กระเดิน
มีดเนาะ
นั่นแล้วฉันก็ยังว่าปัดแต่นั่งตุยกับบ่เข้า
มันซอยบ่เปลี่ยนด้วยฉันสิบิดเอา
มันบ่
จะซอยบ่เป็นเหรอ
ฉันสิหักเอาปากฉันเอง
ซอยไม่เป็นเหรอฮะพอจะซอยบ่เป็นเหรอ
มีดนะโอ้ย
มีดอันนี้มันซอยบ่ได้ อันนี้มันต้องอันอีกแบบหนึ่ง อันนี้ใหญ่ อันนี้มันอีนั่นอยู่มันขอบอันนี้มันซอยบ่ได้
มันก็ได้ปอกผลไม้ปอกเปลือก
เฮ้ยเอามากันทิศได้มาใส่กันมันวันนั้นเนาะ
ใช่ล่ะ
ใช้คือว่าเจ้า
เอาเมื่อระบอก
เอามาหมดเลยเด้บ่ได้เอามาหลาย
เออใช้ต่ำบ่
น้ำบ่าวน้ำมามากระทินเบิดแล้วบ่
ค่อยไปเอามาหลาย
โอ้เอามาจะเจ้าบ่เป็นคนเอามา
โอ้ฉันนึกว่าเธอหักอ่ะ
มาแต่เฮือนบ่
คันบ่ลืมมือจะเอามาใหม่
อุ้ยพ่อโอ้ย มีดคอยบ้านบ่จัก
ลืมแต่ว่าดีก็เป็น
โอ้บ่ได้น้องบ่ได้เลยหากินไผกินมันเป็นได้บ่
เนาะ
ฮักเลยค่ะคุยกับพี่ลอยๆบ่
พอพอพอฉันสิเฮ็ดเอง
อืม
เฮ็ดบ่งามนะบ่งามแต่คนเลยเบิ่งเด้มันปาดโทษเด้อ
มันบ่ได้นี่มีดเนี่
บ่เป็นตาสิแตก
ย โอ้ยก็ลุยอยู่
อื
มันคนไปว่าตบดีเยอะปาดโตไปว่า
ม จะมากี่ไร่แต่เฮ็ดนะ
เห็นยำยือยู่บ่ชมกับหน้าคน
น่ะ
ที่มันเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดคือหน้าตาดอก
อืมเฮ็ดนั่นก็บ่ได้เบิ่งบัดหน้าน่ะที่น้อยไปเตี้ยไปโป๊ะซะอีแล้ว
โอ้สลายไปสิมูลหน้าสดมาอยู่คู่มือ
น้อย
หาสดบ่
มันชดตายยัง
อืม
ขอกระดาษแน่
สิชดตายยังให้ไปล่างเอานะฟ้าหอนมหนึ่งข้างหนึ่งเข่าพุ่น
แต่ว่ามันบ่ได้ดำคือบ่นั้นบ่
โพดเผอพี่นางก็จะแจ้งตำรวจจับไปนางดิสไลด์ไปสิ
ทางเรา พอหาหมิ่นประมาท
ข้อหาหมิ่นประมาทโอ้ยบ่ได้ดีนะหากันเด้อพี่น้องเออ
เอามีดตัวมันกินเลือดเจ้านั่น
แห้งเว้ยกันอย่ารับปานนะกันอย่าเบิ่งกันอย่านอนไปแห้ง
เอาลังเทือก็เสียดายเสียดาย
อืมถ้าแม่นว่าแม่ถ้าแม่นว่าผัวตุ้ยๆเป็นบักนุ่นอีหลีมันสิแม่นสิซ่ากันเบิดบ้านนะหวะ
เอ๊ะยังยังมาเห็นเล่นอยู่บ่เนี่ย
ซ่า ซ่าเหมือนเมืองเมืองสองคอนคือสิซ่ากันขนาด
ไม่ง่ายใช้มีดอันนั้นเด้จะไปกินทางไหน
แก้วมันยังสิมาเห็นเล่นอยู่บ่ตา
แต่บางนนมันสิสำบายมันสิบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
บอก
อืม
อืม
เสียงนะคะ เสียงนะคะ
เจ้าปัจจุบันมันเห็นเล่นบ่
ไม่ง่าย มีดตัวน่ะเด้
มีตัวได้
บัดยาม
เจ้าเอาไปเก็บพักนั่น
เจ้าที่จังกับเจ้า
อ้าว
บัดแม่ใหญ่น้อยเพราะว่าได้ลูกไผบ้านนาคำโอ้ยจะแม่นสิซ่ากันขนาด
จะเอาไปเก็บพักน้ำกระเดียวอะ
เอาอิหยัง
มีด
ไปพักกันยาแล้ว
เราเอามาเลยนะ
เอาไปเอ้ย
บ่เห็น
เจ้าถิ่มอยู่บ่ยัก
ไปเฮ้ย
อืม
เรื่องของก่อยฮะจริงๆไม่ใช่ก่อยมาหากคนไปจ้างบอกว่าอยู่ซื่อ
จ้า
ลืมข้อยเอามาแล้วก็บ่ลืม
นี่กระตารถเอื้อเอาไว้แม่นบอก
ห่านอย่าลืมใช้อีกแล้วผม
เอาความจริง
ลืม
เอาเอาความจริง มื้ออื่นมาแห่กลองอีตุบ
คอย คอยมาแล้วน้ำบอกให้คอยไปอัพประตูหัวจะไปไว้ใส่คนลืม
เจ้าเสียบอยู่ประตูหัวบ่จัก
บอคอยปลุกแล้วจะคอยได้ไป
แม่นเน็บอยู่ในหัวผ้าสลุง
อืม
เนาะโอ้ยสงสัยเขาฉีดยาทั่วบางนี่กินเข้าไปอยากลาบ
อย่านอนรับบ่เขาใส่ เขาฉีดยานอนรับใส่เหรอ
ฮอนเดฮอนเด
บ่แม่นใส่ลาบใด
ถึงว่ายากเพื่อซอยแล้วเพราะว่าเบิดไปเลยคอหนึงในมือนี่
หมอมีดมาคอยไปตัดผักคอยมาได้ใส่น้ำ บอกให้ดู
ข้อยอยากกินข้าวปุ้นแจ่วขิงอะ
คอยมาได้ใส่ตลอด
ที่ที่ดังๆร้านดังๆ
คอยไปซื้อมาเลย
ที่เวียงจันทน์
คล้ายๆกับน้ำยาป้าแต่ว่าเนาะต่างแต่ว่าใส่ขิงซื่อๆเบิ่ง
ไปซื้อมาแล้วก็จ้อยแล้ว
หากมีชื่อของมันน่ะนะ
อืม
บ่อยู่
กินข้าวปุ้นน้ำป่นอิหยังน้ำข้าวปุ้นน้ำแจ่วแน่
อยู่ ยูทูบเบอร์ก็มาแบบมารีวิวกัน
อืม
ปุ้นน้ำแจ่วแน่แต่ว่ามันก็แซ่บ
ยูทูบเบอร์ฝั่งไทยก็ ที่ช่องเนี่ยช่อง
เธอ
เอาเลย
คอยเอามาแล้วคอยซ้อยหัวใจกับเจ้าคอยไปใช้
เอาไปเจอหัวเจ้า
อืม
นี่เด้ในกระจกมะม่วงนี่
อีกเป็นผู้อันนั้นเนาะ
อ้าวคือโบราณแท้กันมีเมีย
เอา
อ้าว
มาก่อนอะไร
แต่ละโบราณหรอก
บ่แม่นอันที่เคยล้อมจะบ่
บ่ได้
แต่ว่าแต่เขามีดีเนาะ
อืม อืม
ร้านมั่งร้านมี
เพราะว่าโหลานโหคนโหคนโหหมา
ร้านเป็นที่ต้องการ ร้านมีสตังค์ต้องให้ร้านลงพุง
ไปแม่ไปปอกมาผ่านนะผู้เจ้าเนาะ
ใช้ภาษาไม่เข้า
เข่าได้แต่สาวเสื้อแดง
มีแต่มักทั่วนี่บ่มี
จะเอาพักนั่นซอยเอาบ่
พักอันนี้
ไปฮักปีนั่น
ปีนี้เสือไหมจะไปเอา
ไปแล้วแม่
อืมนะพี่น้องไปเอาพัก สลัดอิตาลีมาซอยเอาก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคนเนาะอืมมาพี่น้องบ่เห็นซ้ำเออเออเออบ่เห็นซ้ำจ้าสลัดอิตาลีอิตาลีอิตาลีจ้าบ่เห็นกะยาเนาะพี่น้อง อืมยั่วๆจากจากสวนเนาะพี่น้องหาปืดเบิ่งก็เด้อปืดเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้ออืมเอาพอสามหัวนี่พอเลยพี่น้องหรือว่าแนวใดเนาะสามหัวยั่วๆสวยๆจ้ะเนาะไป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 กินข้าวปูนมันบ่มีอัน
บริหลายเลยมากันโป่ง
บ่มีกะหล่ำพี่น้องเฮาเลยก็เอานี่มาซอยเฮ็ดหยังอะจ้ะ
คือสลัดเหรอ
สลัดอิตาลีไงเอาสามหัวมาซอยเฮ็ดเมียงพอได้กินจอมแจ๊บหน่อยหนึง
ตัวกูดนะคือบอก
อืม
บ่มาย่างมื้ออื่น
ลองตัวกูได้ยังใช่
ย่างมื้ออื่นนะพี่น้อง
เป็นแซ่บ
อันนี้ก็ล้างไปเลยสิ
ล้างไปเลยเนี่ยฉันลืมต้มเลือดลงแข่งกับต้มไปกระปุนลงมาแล้วน้ำกระปุ้นนะพี่น้องเอ้ยมือนี้นั่นคือว่า
เป็นอะไร
สุดยอด
แซ่บอยู่บ่
แต่ฉันน่ะยันแต่มันเค็มว่ะ
เอาตื่มน้ำเฮ้ยจ้า
ไม่ตอนนี้พอดีแล้ว แต่ยันอุ่นมืออื่นนั่นมืออื่น
อืม มื้ออื่น มื้ออื่นก็จังเติม
เออมืออื่นสิเติมน้ำอีกกับจอก
อืม
เพราะว่าอย่าสีเข้มๆอยู่จังน้อยนะนะกระใส่น้ำเนี่ยใส่ตอนน่ะสิพอดี
อืม
เออ เอาล่างเลยเนาะ
กะหล่ำเขายังบ่มีพี่น้องจ๋า
สลับบ่แม่นอาเตียมาให้บ่
อือฮึเราก็เลยเอาอันนี้มาเฮ็ดเมี่ยงเอาพี่น้อง
มันออกมาให้ลูกฉัน
เหี่ยวก็แล้วผักนี่
สามหัว
เฮ้ยเอาเอาน้ำจุ่มใช่ไหม
ยัง
อันพักกันแล้วนะมันจะเหี่ยวเบิร์ดจะลงให้อีป้านะ
อืม
เจ้าพี่เอาเบาที่สุดอะมากินตัวเนื้อเนาะ
โอ้ยสวยธรรมดาก็ได้แล้ว
ธรรมดาของมันโฟ
บ่พอบ่
อืม
มาล้างน้ำเปล่านะ
อ้าว
คือ
มันก็ได้จับคือเก่าแล้วเนาะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจับจ้ะ
อยากให้มีส่วนร่วม
อยากให้มีส่วนร่วมแต่ว่าเฮ้ย
หนักผักก็ได้
อืม
อย่าไปหาซอยเด้อ
ซอยตะหวา
บ่กินกับเอาโลด
เอาท้องสิเดี๋ยวว่าสิซอย
บ่
สั้นนี่สิซอยจ้ะ
เออก็ซอยอาจจะเทิน
แล้วแต่ของใครมากเด้อ
นี่น้ำเอาไปให้ด้วยกันเลย
เออยังคนนี้เอาคือเจ้าคือบ่เอาไปอีสาน
อันใด
มาโทษนะ
เอาแต่ว่าซอยมืออื่นก็เขาบอกว่าเพิ่นสิกินแต่มื้อเดียว
บอมันมันหลายอยู่เอาไปนะ
กะ
ก็ดีๆผัก
อืม ได้อยู่พอแล้วมากินมื้ออื่น
อาคารโตมันมาพ่อมือเนาะเก็บมาเล่นมันมันก็มีอยู่พอได้เก็บพอได้ซอยตื้มอยู่แล้ว
อืม
นะ
อันนี้สิเพิ่นสิซอยเอาเออเซียนกิน
ไปล้าง
หยุดคอยจุ่มก่อน
อันนั้นเลย แต่ว่าฉันก็จะซอยเอานะจ๊ะทุกคนเนาะ
เหรอ
มาไพ่มาบ้านแต่ก็ได้จะบริยากเด้อไปจ้าพี่น้องจ้าเนาะมาฮอดนี่กะสิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องสิไปหากินข้าวปุ้นก่อนกลับบ้านนะจ๊ะเนาะติดตามทางทีมงานของพวกเราก็แล้วกันว่าไผสิถ่ายนะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็บ่าก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้อง จะได้กับฝากเบิ่งผักแยงช่อง YouTube น้อยๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้าสำบายดีจ้า。